8 อุปกรณ์หลักที่สำคัญกับงานจราจร อุปกรณ์เกี่ยวกับงานจราจรในปัจจุบันมีความหลากหลายมากมาย ที่สำคัญคือต้องผลิตจากวัสดุชนิดที่พิเศษกว่าปกติ เพื่อให้ได้มาตรฐานและปลอดภัยต่อผู้ใช้งานบนท้องถนน อายุการใช้งานควรที่จะยาวนาน ทนทานต่อการเสียดสีจากการจราจร วันนี้เรานำ 8 อุปกรณ์หลักที่สำคัญกับงานจราจร มาแนะนำให้ได้รู้จักกันดังต่อไปนี้ 1. สีเทอร์โมพลาสติก ตีเส้นถนน ใช้สำหรับตีเส้นบนถนน ทำเครื่องหมายจราจร เช่น เส้นขอบทาง เส้นจราจร ทางม้าลายบนพื้นผิวทุกชนิด มีความคงทน ลบเลือนได้ยาก 2. สีกันลื่นโคลพลาสติก เป็นสีที่ใช้ทาบนพื้นถนนเพื่อป้องกันการลื่น และใช้ทำเส้นจราจร หรือสัญลักษณ์ป้องกันการลื่นไถล 3. เครื่องตีเส้นถนน เป็นอุปกรณ์เสริมอย่างหนึ่งในการใช้ตีเส้นจราจร และมีช่องสำหรับผสมลูกแก้วสะท้อนแสง เพื่อเพิ่มแสงสะท้อนบนถนนได้อีกด้วย 4. ลูกแก้วสะท้อนประเภทโรย เป็นวัสดุสำหรับโรยบนสีที่ทำเครื่องหมายบนผิวทาง โรยลูกแก้วสะท้อนแสงใส่เครื่องตีเส้นจราจร แก้วสะท้อนแสงจะฝังอยู่บนผิวของวัสดุ ทำให้เกิดการสะท้อนแสงเมื่อไฟหน้ารถยนต์ส่อง ทำให้เกิดความปลอดภัยในเวลากลางคืน 5. ป้ายจราจร ใช้สำหรับการบริหารจัดการการจราจรในพื้นที่นั้นๆ ให้มีความคล่องตัวและปลอดภัยในการใช้รถและถนน 6. กระจกนูนสแตนเลส กระจกจะเป็นเนื้อสแตนเลสอย่างดี สามารถมองเห็นได้อย่างชัดเจนในระยะไกล สามารถรับแรงกระแทกจากวัสดุแข็งๆได้ เช่น เศษหิน เศษเหล็ก ซึ่งเหมาะแก่การใช้ติดตามหัวมุมทางจราจร 7. เสาหลักนำทาง เรียกอีกชื่อว่า เสาล้มลุก ทำจากวัสดุ PU ซึ่งทำให้ทนต่อการเหยียบทับได้หลายครั้ง เหมาะต่อการใช้กั้นรถ และมีแถบสะท้อนแสงให้ ซึ่งสะท้อนแสงได้ดี ทั้งในเวลากลางวันและกลางคืน แถบสะท้อนแสงเป็นชนิดไดมอนด์เกรด ทำให้ผู้ขับขี่สามารถมองเห็นได้อย่างชัดเจน 8. แผงเหล็กกั้นจราจร ช่วยแก้ปัญหาการขับรถสวนทาง เพิ่มความเป็นระเบียบ อีกทั้งยังมีน้ำหนักที่เบา สามารถเคลื่อนย้ายเองได้ และจัดแนวกั้นทางได้ บ่งบอกถึงเขตห้ามเข้าได้อย่างชัดเจน ช่วยลดปัญหาการจอดรถในพื้นที่ห้ามจอดได้ ทั้งหมดที่กล่าวมาเป็นอุปกรณ์เพียงส่วนหนึ่งที่มีความสำคัญต่อการจัดการจราจร ซึ่งในปัจจุบันมีขายตามอินเทอร์เน็ตอย่างแพร่หลาย แต่เราจะไม่สามารถรู้ได้ว่าวัสดุอุปกรณ์จากแหล่งนั้นๆ ได้การรับรองหรือได้มาตรฐานหรือไม่ ทางเราจึงอยากแนะนำบริษัท PPI จำกัด ซึ่งเป็นผู้ผลิต จำหน่ายและส่งออก สีจราจรทุกรูปแบบ วัสดุ อุปกรณ์ เครื่องมือ เครื่องใช้ เครื่องจักรต่างๆ ที่เกี่ยวกับการจราจร นอกเหนือจากที่กล่าวไปข้างต้น โดยตรงตามมาตรฐานกรมทางหลวง กรมทางหลวงชนบท และมาตรฐานอุตสาหกรรม อีกทั้งยังได้รับการรับรองคุณภาพสากล ISO 9001:2015 UKAS สหราชอาณาจักร และ NAC ไทย อีกด้วย ทางบริษัทสามารถให้คำปรึกษาและคำแนะนำในการเลือกซื้อสินค้าแก่ทุกๆท่านได้ เพราะมีความเชี่ยวชาญในเรื่องนี้ถึง 25 ปี